มาพี่น้องมา มา มาพี่น้อง โอ้ ฟ้าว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 
ไปแล้ว
อืม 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 ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับมากับแม่บ้านครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ตรงไหนตรงนาคือเก่า
ค่ะ
มาอย่างมือนี่อยู่ตรงไหนตรงนา
มาหว่านปุ๋ยมาถอนหญ้า
ครับ มาวัดปุ๋ยแล้วถอนหญ้าเราก็ได้ อหย่างได้ปูน้ำเนาะ
ได้ ศัตรูของเขา
มันกัดต้นเขาพี่น้องเป็นปูนะครับ เอามากินครับปูไตพี่น้องมากินกับส้มตำเนาะ จัดปูไตในงานนาผมนี่ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเป็นส้มตำปูไตมือนี่
ค่ะ
แต่ก่อนนี่แซ่บ ปูไตนี่มันต้องล้างข้าวจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องว่าโอ้มันบ่ข้าวบ่แก่ข้าวแล้วกินหยังก็แซ่บกะ บ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามครับขออนุญาตครับ
กักข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง
แม่บ้านแก่ข้าวบ่มื้อนี้
จักหน่อยนะ
โอ้เต็มแก้วไปโหลดบ่ต้องจักหน่อยดอก
ยอมใจ <laughs> ขออนุญาตด้วยค่ะ
โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่บ่กินปูดิบนะครับ อันนี้มันเป็นวิถีชีวิตสมัยผมหน่อยๆผมจำได้เลยนะครับ
อืม
ว่างนั่นก็ได้ตัว มา ผมจำได้เลยตอนหน่อยๆนะครับ พ่อกับแม่เป็นพากินเอา ลุยเลยลุยเลย นี่ครับ เอา
อืม
โอ้ เอาฝากกินด้วยนะ
ไปแล้ว
มาพี่น้องมา มา มาพี่น้อง โอ้ ฟ้าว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 
ไปแล้ว
อืม อืม อืม
อืม เอ๊ะ
มันมันพี่น้อง อืม ขอไม่นะ อืม
อืมตอนนั้น
เนาะ
ก็ได้อยู่ก็ได้กิน
ต่อมันมันเลยพี่น้อง นี่ครับ บ่ต้องไปแกะมันอย่างหรอก อืม
อืม
อืม คุยทำยังไง โอ้นี่ปักนี่ปัก นี่มันนี่ปัก อืม
มันดีนะ
อืม
ไปแล้ว
อืม
ตอนนี้งงอยู่
เดี๋ยวจะกลับมาเอง
<laughs> ส้มตำแซ่บ เด้อค่ะพี่น้อง
มัวแต่พารวันครับภูมิเป็นไตหนี ลืมเอิ่น อืม เดี๋ยวติแกพี่น้องมึงก็อย่าหนีบเด้อ อืมเดี๋ยวตัวนี้สิแกะพี่น้อง แกะกระดองนั่นนั่นนั่นหนีบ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  อืม
อืม เอ้ยเอ้ย
เอา
เอ๊ะ อืมการแกะปูต้อง
เอาขาออกก่อน
จับทั้งขางมัน
นี่ครับที่พี่น้องว่ามันมีแม่มีแม่อันบ่มีนะครับนี่นี่เนี่ย ปลอดภัยได้ครับเอาขี้มันออก นี่แล้วก็เอาตรงกลางมันออก ที่ว่าพี่น้องว่ามันมีแม่มีอย่างนะครับนี่ผมที่ผมแก้มึงเนี่ย ที่ผมกินเป็นโตเนี่ยมันบ่มีแม่นะครับ เอา มันจะชัด บ่มีแม่ครับนี่แหละ คือ คนเฒ่าเพิ่นพากินตั้งแต่ผมหน่อยๆครับพ่อกับแม่เหมือนกัน มานามันหากินตามงานนางสิล่ะพี่น้อง ครับเขาชาวนาเนาะ อืม อืม กินมันก็แซ่บได้พี่น้อง มัน
เราจะคนมักนะ
อืม
แต่ตอนหน่อยอ่ะ มันเป็นช่วงเกี่ยวข้าว
อืม
มันขุดได้มันสิเอาไปคลุกมดแดง แกะกระดองออกขุดมดแดง เราที่ตอนหน่อยจำได้
แต่ผมหน่อยๆจริงๆแหละว้าวนิบ <laughs> กินแบบนี้เลย ปลาซิวกันกับแบบนี้เลย
บ่แกะ
ครับมา อืม อืม
ปั่นให้
อืม ไปใส่มือละ
ฮะ
นี่อยู่พี่น้อง อืม อืม อืม
อืมหอนท้อง
นี่พี่น้องเอา
กินมะเขือเทศ
อืม
เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวนึง
อืม
นี่
อืม อืมพี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับ
ขอโทษขออภัยกับพี่น้องมันบ่กินดิบเด้อค่ะ
บอกกินปูดิบเป็นไร ตัวนี้มันนำเสนอเป็น วิถีชีวิตสมัยก่อนนะพี่น้อง แล้วผมกินมันก็แซ่บ คิดอยากกินแบบนี้ แต่พี่น้องว่ามัน มันบ่สุกมันอันนั้นนี่ขอโทษขออภัยนะครับ แล้ว ผมแก้พี่น้องเมืองแล้วว่า มันบ่มีนะครับเดี๋ยวผมแก้อีกก็ได้ที่ว่ามีแม่นะครับ จริงๆอะผมกินเนี่ยผมไม่อยากแก่หรอก อยากกินเป็นนี่เลยแต่ผมจะแก้พี่น้องมึง อืมมันหนีบ
ตอนนี้ปูมันเป็นแม่อยู่มันไข่
ว่ามันมีปิ้งมีนั่นมีนี่นะ อ่ะผมแกะโอ้ นี่แหละบ่ค่อยได้แกะเลยแกะบ่เป็นเอาขามันออก
อืมจับทั้งข้างนี่ นี่จับทั้งเจ๊
อืมนี่ นี่ครับ
นี่จับทั้งทาง
แค่เมืองเลยนะครับบ่มีบ่มีแม่มันเนาะ มาบัดนี้
อาจจะมีแต่ว่าต้อง แนมโดยตาเปล่าบ่เห็นหรือเปล่า
บ่กล่องโทรทัศน์เลยบ่
เออ
เอา ครับเอา กะ
ค่ะ
ขอโทษขอขออภัยสำหรับผู้บ่กินปูดิบมาสิเนาะครับตอนนี้ผมกิน เพราะว่าผมอยากกินผมก็บ่ได้กินซุมื้อนะพี่น้อง
เก็บมาจากหน้าค่ะ
นี่หน้าผมเองเนี่ยหน้าผมบ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้องสารเคมีบ่ได้ใส่
ยาฆ่าหญ้าก็บ่มี
มาครับ
ข้างหน้าเพิ่นก็บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเป็นบ้าน
อืม
บ้านเป็นนาพี่อ้าย อืม
ฮะทำไม่ใช่
กล่องอย่างนี้น้ำแซ่บเลย
อืมหวาน อ่ะคำสุดท้าย
อืม ช่วงเลยช่วงวัด เห็นอีกตัวหนึ่งมา
เป็นไง อืมตัวนั้นมันบอก
ชัดนะ อาคนละโตมา
อืมเอา
กัด แกะ หากระดอง หากาม
โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง เอา เหลือตัวเดียวให้เพิ่นกิน ออกมันๆพี่น้องมันแซ่บ เนาะ เอาครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็มาแซ่บครับพี่น้องที่เป็นปูไตเนาะ ปูเป็นๆมาไตกับส้มตำ ก็ขอตัวขออภัยพี่น้องอีกรอบนึงนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่กินปูดิบปูเป็นแบบนี้นะครับ ที่มองแล้วว่า มันสิอันตรายมันมีแม่มีนั่นมีนี่ก็ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวนะพี่น้องเด้อครับผมก็บ่ได้แนะนำให้กินตามผมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมกินเพราะผมชอบแล้วผมอยากกินครับผมก็บ่ได้กินบ่อยนะครับครับก็ขอโทษมาตรงนี้นำนะครับครับ ถ้า พี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ลาไปลาไปครับบรรยากาศเอาส่งน้ำมาฝากนะครับ
ทงให้ทงหน้าค่ะ
ครับพร้อมคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ